สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ เจอ Khawnorkna Netherlands อีกแล้วค่ะ เจอกันบนระเบียงค่ะ ตอนบ่ายๆค่ะ Khawnorkna อยากจะมาบอกกล่าวพี่น้องนะคะว่า เมื่อกี้ Khawnorkna ไปเดินที่ City Center ที่ใกล้ๆบ้านนี่แหละ ไม่ไกลจากบ้านแล้วทีนี้เดินเดินก็เฮอระเหยอะนะ คิดโน่นคิดนี่ คิดคือว่าคิดจะซื้ออะไรให้แม่ เพราะว่าเป็นวันแม่นะ วันที่ 11อะวันที่ 11 วันที่ 11 พฤษภาวันอาทิตย์อะนะ เป็นวันแม่ค่ะ วันแม่แห่งชาติของประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะพี่น้องค่ะ คนนี่เยอะแยะเลยไปซื้อกันบางคนก็ดอกไม้อะนะ แน่นอนอยู่แล้วดอกไม้อะร้านดอกไม้คนเยอะเข้าแถวทุกร้านที่ไหนก็ตามค่ะ ร้านดอกไม้อะคนเยอะเข้าแถวจนถ้าไปสายๆนี่ดอกไม้หมดอะนะพี่น้องค่ะคนก็ไปซื้อดอกไม้ Khawnorkna ก็ไปซื้อ ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตมาให้แม่แอบเอาไว้นะ เดี๋ยวค่อยให้พี่บ่าวเอาไป แอบเอาไว้ข้างเตียงในห้องของ Khawnorkna ไม่อยากให้พี่บ่าวก็เห็นนะ แล้วทีนี้ Khawnorkna ก็เดินเดินอยู่นะ คิดคิดใจก็ลอยซื้ออะไรตรงไหนดี ไปเห็นพี่น้องท่านหนึ่งนะ น้องเขาน้องผู้หญิงนะ คนไทยอ่ะ คนไทยเข้ามาทักที่หน้าร้าน S&M ข้าวนอกนาเดินอยู่แถวนั้น เขาก็มาทักว่าพี่ข้าวนอกนาข้าวนอกนาก็อุ้ยตกใจ แล้ว <laughs> ใครหน้าเรากำลังเซอเคลิ้มอยู่คิดว่าจะซื้ออะไรตรงไหน ไอ้แม่นะ ก็เคลิ้มอยู่ก็ ข้าวนอกนาก็ถามว่ารู้จักที่ไหนก็บอกว่าอ๋อเคยดู เคยดู <laughs> ข้าวนอกนา ยังไงข้าวนอกนาขอขอบคุณนะ น้องก็มาก ๆ เลยนะคะ ที่มาทักทาย Khawnorkna Netherlands นะคะ ที่มาทักทาย Khawnorkna ก็ไม่ค่อยยิ้มแย้มแจ่มใสก็ขอโทษก็ตกใจหน่อยนึงอะนะ เอ๊ะใครนะ พี่ข้าวนอกนาว่าอย่างเงี้ย <laughs> ก็บอกเขาเคยดูใน YouTube นั่นแหละ แล้วทีนี้ Khawnorkna ก็เขาก็สวัสดีนะ สวัสดีข้าวนอกนาก็สวัสดีน้องเขาแล้วพูดว่าขอให้มีความสุขใน วันหยุดนะคะ แล้ว นั่นแหละ ก็ขอบคุณน้องเขามาก ๆ เลยนะคะ ที่มาทักทายพี่ข้าวนอกนาเนเธอร์แลนด์นะคะ คนไทยน้องคนไทยอยู่ ที่ไปเดินนั่นแหละที่ City Center ใกล้ๆนี่แหละ Alexandrium นั่นแหละ นั่นแหละอยากจะบอกขอบคุณผ่านตรงนี้เลย ตอนนี้พี่ Khawnorkna ก็มาถึงบ้านเรียบร้อยนะ มาถึงบ้านเรียบร้อยก็นั่งอยู่บนระเบียง <laughs> ขอบคุณ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาทักทายค่ะ นั่นแหละ เป็นวันแม่นะคะ เป็นวันแม่วันที่ 11 เดือนเมนะ ก็เดือนพฤษภานะคะ นั่นแหละเป็นวันแม่แล้วคนก็ไปซื้อของกันเยอะแยะอุ้ยซื้อกันนะ คนน่ะเยอะมากเลยที่เนเธอร์แลนด์น่ะคนเยอะนะพูดถึงประเทศเล็กๆนะ ประเทศเล็กๆ เนื้อที่เล็กนิดเดียวแต่คนน่ะตั้ง17-18 ล้าน คนน่ะเนื้อที่เล็กนิดเดียว เพราะฉะนั้นคนก็เยอะ Khawnorkna ก็เลยนั่นแหละซื้อของมาเรียบร้อย ซื้ออะไร จะได้เป็น คนมีเงินล้านหรือเปล่า แน่นอนเลยนี่ <laughs> ซื้อลอตเตอรี่มา <laughs> ลอตเตอรี่สำหรับ ทุกๆวัน ที่10ของเดือนนะคะ พี่น้องค่ะทุกๆวันที่10ของเดือนนะ ลอตเตอรี่ก็จะออก ทุกๆวันที่10ของเดือน ใครที่มาใหม่หรือยังไงยังไม่ทราบก็ไปซื้อได้นะ ทุกๆวันที่10ตอนกลางคืนก็จะ ออกสลากทุกๆเดือนค่ะเดือนละครั้งค่ะของเนเธอร์แลนด์ค่ะ Khawnorkna ก็ไม่ให้ดูข้างในนะ <laughs> เดี๋ยวเวลาถูกก็จะมาบอกนะคะ พี่น้องค่ะแต่ก็ถูกแน่นอนแหละ เดือนนี้ 17 ล้านยูโรนะ 17 ล้านยูโร ใครที่ถูกรางวัลที่1แจ็คพอต 17 ล้านยูโรค่ะ ที่นี่นะลอตเตอรี่นะคะ พี่น้องค่ะถ้าสมมุติว่าใครนะคะ ไม่ใช่ว่าใคร คือว่าถ้าเราซื้อซื้อซื้อแล้วเดือนนี้แจ็คพอตมันไม่แตกอะไรอย่างเงี้ย เงินก็ ทบไปเดือนหน้าอีก เงินก็เยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น คือว่ารางวัลอ่ะ มันจะทบไปถ้าเดือนนี้มันแจ็คพอตไม่แตกหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่มีคนถูกอะนะ แล้วมันจะทบไปเรื่อยๆค่ะ นั่นแหละ นั่นแหละก็ Khawnorkna ก็ไม่ได้ไป ไม่มีแปลนจะไปนะ วันแม่กับพี่บ่าวอ่ะเพราะว่า เพราะว่า Khawnorkna ก็มีลูกแล้วก็ลูกบอกว่าแม่เดี๋ยวเราไปเที่ยวกัน ไปเที่ยวกันวันแม่ไปต่างจังหวัดกันก็เลยอยากจะไปกับลูกค่ะก็ลูกก็อยากจะอยู่กับแม่ใช่ไหมล่ะคะเพราะว่า Khawnorkna ก็เป็นคุณแม่ Khawnorkna มีลูก เพราะฉะนั้น Khawnorkna ก็ไม่ได้ไปกับพี่บ่าว พี่บ่าวเขาก็ ไปของเขาคนเดียวเขาต้องไปหาแม่เขา ก็เตรียมโน่นเตรียมนี่กันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมอะไรเตรียมพี่บ่าวเขาก็เตรียมดอกไม้ เตรียมโน่นเตรียมนี่นะ ซื้อช็อกโกแลตซื้ออะไรให้แม่เขาเขาไม่รู้นะ <laughs> นั่นแหละพี่น้องกา ที่เนเธอร์แลนด์พอวันโน่น พอวันโน่นวันนี่วันนั้นวัน เกี่ยวกับศาสนาคริสต์เกี่ยวกับวันแม่หรือวันอย่างโน้นอย่างนี้นะ คนก็โอ้ยตื่นเต้นกันพี่น้องซื้อของกันซื้อกัน ก็บอกว่าเงินคน อะไรอะบางทีก็ดูที่ในนั้นอะนะก็บอกว่า คนตกงานเยอะโน่นนี่นั่น ก็ รายได้คนไม่ค่อยดี คนตกงานเยอะ แต่คนน่ะเต็มพี่น้องขาซื้อของกัน มันจะจนได้ไงวะ <laughs> พูดถึงนะมันจะจนได้ไง นั่นแหละมันจะจนได้ไง ถ้าคนเยอะซื้อของกันนะเดิน ซื้อกันประรุงประรังขนาดนั้นนะ พูดถึงนั่นแหละ Khawnorkna ก็ วันนี้ก็อยากอันนั้นแหละอยากมาขอบคุณน้องเขานะ ที่เขาดูคลิปของ Khawnorkna แล้วก็มาทักทาย กับ Khawnorkna ค่ะ แล้วอยากจะบอกว่าขอให้ทุกๆท่านนะคะ คุณแม่ทุกๆท่านที่อยู่ที่เนเธอร์แลนด์นะ คุณแม่คนไทย ขอให้มีความสุขกับลูกๆนะ ขอให้มีความสุขกับลูกๆ แล้วก็ ขอให้ ลูกๆทุกคนไปหาแม่นะ ไปตอบแทนบุญคุณโน่นนี่นั่นนะ ไปตอบแทนบุญคุณที่เราได้ที่แม่ให้นมดื่มโน่นนี่เลี้ยงมาจนโต แล้วก็เป็นคนดีเป็นเด็กดีของพ่อแม่เยอะๆนะคะ แล้วขอให้พ่อแม่แม่ทุกทุกทุกท่านมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่ด้วยกันกับลูก ที่น่ารักของคุณแม่ไปนานๆนะคะ ทุกๆท่าน ขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้นะ คลิปสั้นๆ มาทักทายวันแม่แล้วทักทายน้องน้องที่มา ทัก Khawnorkna ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ